สวัสดีครับ สวัสดีช่อง YouTube ต้อยหมอลำใจเกินร้อยนะครับผม วันนี้จะพามาดูบรรยากาศ อ่า ช่างซ่อมเวทีนะครับ ตอนนี้เวทีกำลังปรับปรุงนะครับผม เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ อีกโซนหนึ่งนะครับ ก็จะรกหน่อยนะครับ เพราะว่า อ่า เพราะว่า
มีเศร้าเห็ด
ของทุกอย่าง
น้ำตาแตกเลยมัน
มันกะสิสะนิดจักหน่อยครับ เพราะว่าน้องๆมาเลือกเอาชุดนะครับ ตอนนี้ นี่ครับบรรยากาศการซ่อมโครงเหล็กนะครับ โครงเหล็กเวทีนะครับผม อันนี้คือบรรยากาศการซ่อมนะครับผม
ไฟไม่ดังเราก็ต่อยเลย
อือฮึ นะครับ มันบ่แม่นธรรมดาเดะสิออกเหล็กนี่
ลวดเชือกแตกออกมานี่มันไม่หดหัวไม่หดดังหมดเลย
อืม แม่น อันนี้คือจุดหนึ่งนะครับ
ตัวนี้เฮ็ดไม่หมดเลยนี่
ออกใหม่เบิดเลยแม่นบ่พ่อ
แม่มันขาดออกหัวมันขาดออกลวดมันสิไง
อ๋อ
หัวไปเสร็จแต่กูมีหัวยังอยู่
อ๋อ
ยังมีเสาใส่อีกด้วยบัดนี้
<chuckles>
ว่าถ่ายเล็กอยู่เล็ก
อ๋อ
สั่งมันมา
อันนี้คือจุดหนึ่งนะครับ กำลังซ่อมอยู่นะครับ กำลังซ่อม กำลังปรับปรุงเวทีนะครับผม แล้วเราจะไปดูอีกฝั่งหนึ่ง เราจะไปเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม จะพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ครับบรรยากาศนะครับ อันนี้คือ เมื่อกี้ที่ผ่านมา ที่ผ่านมาเบิ่งหันนะครับ คือตรงนั้นคือ อ่า ชั้นเวที ฐานเวที เรียกง่ายๆคือฐานเวทีนะครับ หม้องนี้สิเป็น หม้องนี้สิเป็น อ่า เป็นนั่งร้านครับพี่น้อง หม้องนี้เป็นนั่งร้านนะครับ ตอนนี้กำลังซ่อมอยู่นะครับ ตอนนี้กำลังซ่อมทุกอันเลยนะครับผม อันนี้คือบรรยากาศนะครับผม นี่แหละครับเหล็กอันใดชำรุด อันใดขาด อันใดหัก ก็ซ่อมก็ออกครับพี่น้อง คือปิดฤดูกาลคือซ่อมเลยนะครับผม เพราะว่าเวลาเราปีนี้ก็ ก็บ่หลาย กะทันหันอีกครับผม นี่นะครับ นี่นะครับ โครงเหล็ก มันมัน กำลังซ่อมกำลังเชื่อมอยู่นะครับผม ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ